สวัสดีนะคะเด็กๆ วิชาภาษาไทยเสริมวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำงานในหนังสือภาษาไทยเบื้องต้น ในหน้าที่ สามสิบสี่ ค่ะ เด็กๆเปิดมาจะเจอหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า นี้คือ ดูภาพประกอบว่านี้คืออะไร แล้วก็ด้านหลังจะใช้การแต่งประโยคขึ้นต้นด้วยคำว่า ฉันมี เด็กๆสังเกตจากรูปภาพนะคะ ภาพนี้คือใครเอ่ย นี้คือลิง หรือว่านี้คือชะนี เก่งมากเลยค่ะ นี้คือชะนี ภาพต่อไป ภาพเจ้าปู เด็กๆแต่งประโยคด้วยคำที่ขึ้นต้นด้วย นี้คือ นี้คือปู เรามาฝึกแต่งประโยคแบบง่ายๆสั้นๆกันนะคะ ภาพต่อไปภาพตู้ แต่งประโยคได้ว่า นี้คือตู้ ภาพต่อไปภาพทุ่งนา แต่งประโยคได้ว่า นี้คือทุ่งนา หรือให้เด็กๆเขียนสั้นๆว่า นี้คือนา ภาพต่อไปภาพกระบี่ นี้คือกระบี่ แต่งประโยคสั้นๆกันนะคะ ภาพนี้คือ ภาพเจ้ากระบือ นี้คือกระบือ ภาพต่อไป เอ๊ะ เจ้างู แต่งประโยคได้ว่า นี้คืองู เอาแบบสั้นๆกันนะคะ ภาพสิ่งนี้คือมีด นี้คือมีด ต่อไปภาพเจ้าม้าของเรา แต่งประโยคได้ว่า นี้คือม้า ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่าฉันมี มาดูซิว่าภาพของเรามีอะไรกัน มือ แต่งประโยคได้ว่า ฉันมีมือ ภาพต่อไปภาพนาฬิกา แต่งประโยคได้ว่า ฉันมีนาฬิกา ภาพต่อไป ภาพฝาชี ก็แต่งประโยคได้ว่า ฉันมีฝาชี สิ่งต่อไปในรูปภาพคือกระทะ ฉันมีกระทะ ภาพต่อไปภาพดอกมะลิ ฉันมีมะลิ ต่อไปคือภาพพาน แต่งประโยคได้ว่า ฉันมีพาน ต่อไปสิ่งนี้คือภาพอะไรนะ สิ่งนี้คือหีบ เพราะฉะนั้นแต่งประโยคได้ว่า ฉันมีหีบ ภาพต่อไปคือภาพชิง นำมาแต่งประโยคได้ว่า ฉันมีชิง ภาพต่อไปภาพสุดท้ายของเรา ภาพจาน แต่งประโยคได้ว่า ฉันมีจาน เป็นยังไงกันบ้างคะ เราไปเรียนรู้การเขียนแต่งประโยคภาษาไทยกันแบบง่ายๆ ขึ้นต้นด้วยคำว่านี้คือ หรือจะใช้คำขึ้นต้นด้วยคำว่าฉันมี เอาแบบสั้นๆแบบนี้นะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้หมดคาบแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเขียนงานแล้วก็ส่งลงมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูตรวจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย